ครับ สวัสดีครับ เจอกันกับอั้ม งัยเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาดูเจ้า hitachi 200 นะครับ เล่นน้ำครับ มีอยู่สองตัวนะครับ คันนู้นอยู่ข้างบน นี่ ผมมาส่งของนะครับ อยู่ที่อำเภอกระสัง ถือว่าอันตรายนะครับเนี่ย น่ากลัวนะครับ คนขับต้องใจด้วยฝีมือด้วยนะครับ นี่ครับ น่ากลัวอยู่นะ ครับ น้ำก็ลึกครับ คงจะกั้นคูนะครับ กั้นคลอง นี่ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ น่ากลัวนะครับ ถ้าคนขับไม่ฝีมือนี่ไม่กล้านะครับนี่ โอ้ สุดยอดเลยครับ นี่อยู่ที่อำเภอกระสังจะไปสตึกนะครับ นี่ครับ ผมมาส่งของนะครับ แวะเห็นพอดี ไม่ใช่แวะเห็นดิ เห็นพอดีก็เลยแวะ